ใหญ่
อร่อยทำอธิบายวิธีทำสิคะ
ค่ะเด็กๆใส่แป้งจุ๊บนะคะ ใส่วัฟเฟิลครีมเด็กๆทำเป็นไหมคะ เป็นไหมคะ
ไม่เป็นค่ะต้องสาธิตให้ฟังค่ะต้องใส่อะไรอีกคะหกแล้วค่ะ
เป็น ใส่เดียวค่ะ
พอยังคะ
ด้าน ตอน4 5 6 7จะใส่จิบน้ำตาลจิบ อันนี้จะพอแล้วจ้ะ
แล้วทำยังไงต่อคะอธิบายด้วยค่ะ
ใส่น้ำนะคะ นิดเดียวแค่นี้จะพอนะจ๊ะ
ใส่น้ำแล้วทำยังไงต่อคะ
เด็ดเด็ด เด็ดทำเป็นไหมคะ
แล้วทำยังไงต่อล่ะคะ
วิดีโอนี้ทำง่ายมากเลยค่ะเด็
อ๋อ
ก
ค่ะ
รู้จักไหมคะ
ไม่ค่ะ อธิบายด้วยค่ะ
ใส่แป้งนี้นะคะเด็กเด็กใส่ไว้ทันทีม ใส่วัฟเฟิล ใส่วัฟเฟิลทีม
พอแล้วค่ะเดี๋ยวเค็มเกิน
ค่ะเด็กๆอันนี้มันน้ำตาลหวานนะคะไม่เค็มนะคะ ใส่วัฟเฟิลครีมกันค่ะ จะใส่น้ำนะคะ
แล้วคนด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วยังไง
ได้ละเอียด ตอนไม่นอนตอนนั้นค่ะ ฉันจะไม่นอนตอนนั้นตอน นอนปลาค่ะ
อธิบายด้วยค่ะทำยังไงต่อคะ
นอนปลากินไม่ได้
อธิบายด้วยค่ะ
ค่ะเด็กๆว่าตอนนี้ทำง่ายมากนะคะเด็กๆเด็กน้ำ
ค่ะแล้วยังไงต่อล่ะคะ
เช็ดแต่เดียวค่ะ
เสร็จแล้วเราทำยังไงต่อคะทานยังไงคะ
ตาค่ะ
ใส่ เข้าตาเอาทิชชู่อะไร
ใส่น้ำตอน ใส่แป้งอันดับสอง อันดับสามใส่แป้งเหมือนเดิม อันดับสี่ใส่น้ำ
แล้วอันดับห้านะคะ
อันดับห้าติด
คนใช่ไหมคะ
คน ไม่มีอันดับ10ท่านนี้ค่ะ
แค่นี้เหรอคะ ง่ายไหมคะ
เด็กๆทำเป็นไหมคะคลิปวิดีโอนี้ เป็นยันเด็ก
เป็นค่ะ
ๆค่ะเด็กๆ